เรื่องราวประวัติศาสตร์สงครามเรื่องหนึ่งที่เป็นเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นจริงๆในบ้านเมืองของเราแม้ในปัจจุบันนี้ก็ยังพอมีให้หลงเหลือเค้าโครงแบบนั้นให้เห็น อาชญนิยายเรื่องจริงเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมแห่งสงครามคือ ทหารสละชีพเพื่อชาติส่วนคนเห็นแก่ตัวสละชาติเพื่อชีพ สิงห์ทะเลทรายเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่สามสิบ พันตรีวันซาเรนเดินคู่เคียงมากับร้อยเอกจาเริญถึงจุดนัดพบลึกเข้ามาในเขตไทยด้านหลักเขตยี่สิบเจ็ดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรภูมิประเทศอำนวยต่อการซ่อนพรางดี เรียบร้อยดีไหมคุณวันซาเรนดีครับท่านผู้กองสังหารศัตรูได้กว่าสามสิบคนทั้งตายทั้งบาดเจ็บทำลายรถก๊าซได้ทั้งหกคันใช้การไม่ได้เลยครับอาวุธล่ะยึดได้บ้างไหมได้อาก้ามาแค่สี่กระบอกเท่านั้นครับทำไมได้น้อยจังเลยพวกมันมากันตั้งมากนะแค่ร้อยคนครับแต่คราวนี้พวกมันระวังตัวกันมากสงสัยจะเข็ดพอถึงพื้นที่มันรีบกระจายกำลังกันออกเป็นระยะกว้างจนจับกลุ่มเป้าหมายไม่ได้ไอ้พวกนี้เก่งกว่าพวกที่แล้วเยอะครับมันก็คงเก่งเท่าๆกันนั่นแหละคุณวันซาเลนเพียงแต่พวกนี้ไม่ประมาทเหมือนพวกที่แล้วก็เท่านั้นแหละตกลงคุณเลือกโจมตีแบบไหนครับศัตรูพวกนี้มาถึงก่อนเวลาเกือบสามชั่วโมงมาแล้วก็เข้าที่เก็บตัวเงียบไอ้ข้างผมก็ต้องเงียบเหมือนกันเพราะต้องรอสัญญาณประจันหน้าห่างกันสักราวๆสามร้อยเมตรกระทั่งแน่ใจว่ามันปักหลักตรงแน่วแน่ผมก็เลยสั่งให้พวกเราลุกคืบเข้าหาพยายามจะประกบมันให้ครบทุกคนให้ได้แต่ประกบไม่สำเร็จมันมืดมากนะครับสั่งย้ายซ้ายขวาให้มั่วไปหมดนานๆเข้าชักเห็นท่าไม่ดีขยับตัวมากๆเดี๋ยวเกิดเสียรับแน่ผมก็เลยตัดสินใจสั่งหยุดแล้วรอสัญญาณ แล้วตอนนี้ระยะประจันหน้าเหลือเท่าไหร่ตอนนั้นก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับท่านผู้กองพอดีสัญญาณเริ่มโจมตีดังขึ้นผมก็เลยต้องเอาบ้างเปิดฉากแรกอ่ะผมใช้คนแค่ครึ่งเดียวทำการยิงลวงให้มันเปิดเผยที่ตั้งครับปรากฏว่าศัตรูหลงกลฝ่ายเรามันช่วยกันระดมยิงออกมาหนักมากจนเรารู้ว่ามันวางตัวอยู่ตรงไหนบ้างส่วนยิงลวงก็เลยยิงไปเรื่อยแล้วก็ใช้กำลังอีกส่วนหนึ่งแอบลุกเข้าหาจนเข้าไปถึงระยะแปดสิบเมตรเราเริ่มเปิดฉากการยิงแทนพวกหลังผมใช้พวกใหม่ในยิงกดจนมันต้องย้ายแหล่งกำบังจังหวะนั้นผมเลยใช้ส่วนโจมตีด้านหลังเข้าตลบพร้อมกับบีบด้วยกำลังทางปีกซ้ายอีกทีอ้าวแล้วปีกขวาล่ะ ครับผมกะให้มันทะลักออกมาทางปีกขวานี่แหละครับเพราะผมวางกับระเบิดไว้กะเล่นงานในพื้นที่สังหารแล้วได้ผลไหมพวกมันเข้าไปหรือเปล่าได้ผลครับได้ผลเกินคาดเลยอันที่จริงตอนโจมตีด้วยอาก้า อาร์ พี จี นะครับเราสังหารมันไม่ได้สักคนเลยครับไอ้ที่มาได้สามสิบศพก็ในพื้นที่ดงกับระเบิดนี่แหละครับงั้นเหรอโอเคนี่ใช้ได้นี่แล้วไงอีกล่ะพวกศัตรูก็เซ่ออยู่นานครับเดินหน้าต่อไม่ได้ถอยก็ไม่ออกทุกด้านถูกดักไว้หมดมันยิ่งยิงตอบโต้ก็ยิ่งเปิดเผยที่ตั้งปรากฏว่าโดน อาร์ พี จี เราสอยสะล่วงไปหลายศพฝ่ายเราเลยถือโอกาสบีบหนักจนระยะยิงห่างแค่ห้าสิบเมตรพวกมันรู้ว่าขืนปักหลักสู้มีหวังละลายแน่เพราะหาที่กำบังไม่ได้เลยเข้าหาโคนไม้ต้นไหนก็เจอแต่กับระเบิดมันก็เลยตัดสินใจแหวกดงกับระเบิดซะเลยใช่ไหม ครับท่านผู้กองทั้งกับระเบิดทั้งที่เราเร่งยิงไล่ล้มตายไปหลายคนครับตกลงศัตรูพวกนั้นถอนตัวไปแล้วแน่ใช่ไหมใช่ครับผมส่งกำลังแกะรอยตามไปประมาณสักสิบกิโลเมตรคาดว่ากลับไปสวายเจกในพัตตบองนั่นแหละครับโอเคงั้นก็พอหมดห่วงไปได้หน่อยแล้วคุณจัดคนคอยรับหน้าทหารไทยจากกองกำลังบุรพาที่รถสินค้านั่นกี่คนสามสิบครับทุกอย่างตามแผนเหมือนครั้งที่แล้วครับโอเคเรียบร้อยอีกงานมดวันนี้มดว่าจะมีประชาชนแห่มาดูซากอนุสรณ์สินค้าเถื่อนนั้นไหมแน่นอนครับพี่พงษ์พันธ์ประเทศไทยไทยมุงเยอะเรื่องความชิบหายของคนอื่นแล้วก็คนไทยชอบมากๆเรื่องนี้พี่ก็รู้ไม่ใช่เหรอใช่แต่พี่นึกว่าจะมีแต่ในกรุงเทพชายแดนตาพระยานี่ก็มีเหมือนกันเหรอเอ้าพี่สวยสิพูดอย่างนี้ตาพระยาไม่ใช่คนไทยหรือไงพูดพิกลเอาหน้าแสนงอนจริงๆเราแล้วมดคิดว่าไอ้พวกตัวเป็นไทยใจเป็นแก้วนั้นมันจะเข็ดไหมไม่หรอกพี่ไม่เข็ดแน่คนไทยนิสัยลืมง่ายตื่นตัวเหมือนไฟไหม้ฟางสองสามวันก็ลืมแล้วพี่ทั้งๆที่ตัวอย่างไม่เห็นตำตาเนี่ยนะเอ๊ะพี่พงพันธ์นี่พี่มาถามเรื่องนี้มดจะไปตรัสรู้ใจคนอื่นได้ไงเล่าพี่ทำไมไม่ถามใจตัวเองดูบ้างว่าเข็ดหรือไม่เข็ดพี่ว่าไม่เข็ดพี่ว่าไม่เข็ดช่างเถอะพี่จะเข็ดหรือไม่เข็ดอีกหน่อยก็รู้เองแต่เนี่ยไม่ใช่ประเด็นที่เราต้องมาถกเถียงกันเลยนะพี่เรื่องใหญ่ๆยังมีตั้งเยอะตั้งแยะเช่น พี่พี่พงพันธ์อย่ามาทำตาเจ้าชู้กับมดหน่อยเลยทหารม้าเป็นงี้ทุกคนใช่ไหมโทษทีนะชื่อนะมดตัวเท่ามดแต่ใจเท่าช้างนะคะคนอย่างพี่แน่นะเจ้าชู้มดดูคนผิดแล้วผิดอย่างมหันต์ชนิดไม่น่าให้อภัยซะด้วยพี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอกจ้าสาบานอ้วกสาบานไม่เอาละมดพูดเรื่องงานต่อดีกว่าเสร็จงานนี้พี่จะเริ่มงานใหญ่เมื่อไหร่งานไหนบ้างละมดไหนลองลำดับให้พี่ฟังหน่อยสิ นี่มดไม่ใช่เลขาของพี่นะ ก็งานแอบย้ายหลักเขตลักลอบตัดไม้ทำลายที่พลเสียบรรเจิดยังไงล่ะเจ้าค้าท่านผบร้อยสิ่งขี้ลืมอุยตายฉายาเพราะจังไม่ลืมหรอกจ้าคนสวยเดี๋ยวพี่แถมให้อีกสามรายการดับศูนย์ในสหายเดืองนำวาดับศูนย์สายลับสามสิบคนนั่นแล้วก็จับเป็นถ้าจำเป็นก็ต้องจับตายไอ้สหายพันโทเหงียนทีบินเป็นไงดีไหมดีค่ะมดเห็นด้วยขอแถมอีกรายการได้ไหมคะว่ามาเลย ทลายลังเสียบรรเจิดถล่มลงเรื่อยรถสิบล้อเครื่องมือทำไม้ของมันให้หมดเอาแบบถอนรากถอนโคนแม้แต่ญาติพี่น้องมันก็ไม่ให้ดำเนินกิจการต่อได้โอเคไหมพี่เฮ้ยมดนั่นมันอยู่ในชุมชนนะคืนทำอะไรรุนแรงไปพี่กลัวชาวบ้านแถบนั้นจะพลอยโดนลูกหลงไปด้วยสิไม่มีปัญหาหรอกพี่เราค่อยๆบรรจงทำลายเฉพาะจุดเฉพาะส่วนเลือกเอาแต่หัวใจสิคะแหมที่ทำลายสาวๆละเก่งที่เรื่องเพื่อชาติกับทำเป็น innocent เกินไปเกินไปยังไม่ทันที่ผบร้อยสิงห์ทะเลทรายจะทันได้ตกปากรับคำเสียงวิทยุพลันดังขึ้น จากลาเก้าจากลามาศูนย์สิบสองเปลี่ยนโอเคจากลาเก้าตอบ ตอนนี้จักราเก้าอยู่ที่ไหนเปลี่ยน จำเป็นอะไรที่เรามาศูนย์สิบสองต้องรู้ด้วยล่ะตอนนี้เรามาศูนย์สิบสองอยู่ที่ไหนถามงี้ดีกว่า โอเคจักราเก้ากลัวเสียรับก็ไม่เป็นไรตอนนี้เรามาศูนย์สิบสองถึงที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้วมีเรื่องต้องสอบถามเกี่ยวกับเขมรพวกนี้นะเปลี่ยนว่ามาเลยมีอะไรสงสัย เขมรพวกนี้ใช่ไหมที่เป็นคนทำลายสินค้าพวกนี้ถูกต้องตามคำสั่งของรามาศูนย์ศูนย์หนึ่งมีอะไรเหรอ นี่มันเป็นการทำลายของกลางนะแล้วเขมรพวกนี้เข้ามาทำงานปราบปรามสินค้าเถื่อนในเขตไทยได้ยังไงเปลี่ยนเอ้าแล้วไงจะจับพวกเขางั้นใช่ไหมถูกต้องเรามาศูนย์สิบสองจำเป็นต้องทำก็ได้ตอนนี้เรามาศูนย์สิบสองมากี่คนมีอาวุธอะไรบ้างทุกคนมีความพร้อมแค่ไหนเปลี่ยน มีกำลังมาสามสิบห้านายอาวุธ เอ็ม สิบหก เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครบมือเปลี่ยนมันก็น่าจะลองดูนะเพราะเขมรพวกนั้นน่ะตอนนี้มีแค่สองร้อยคนส่วนหนุนอีกสามร้อยรออยู่ในเขตเขมรห่างจากที่ตั้งของเรามาศูนย์สิบสองแค่กิโลเดียวแต่ที่นี่แผ่นดินไทยนะพวกมันไม่มีสิทธิ์ต่อสู้เอ้าพูดแปลกนี่หว่าคนเขาก็มีมือมีตีนเหมือนกันทำไมจะไม่ให้เขาต่อสู้เราเชือกมัดมือมัดตีนเขาไว้หรือไง ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกจากราเก้านี่เราว่ากันตามกฎหมายนะโอเคผมรู้สารวัตรทหารอย่างพวกคุณน่ะอย่างดีก็แค่จับพลทหารขี้เมาตามบาร์ตามซ่องนั่นแหละขอโทษก่อนคุณจะมาภารกิจเนี้ยคุณไม่ได้ถามรายละเอียดความเป็นมาของเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยจากคุณพ่อรามาศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยหรือไง หมายความว่าไงจากราเก้าทำไมต้องอ้างพ่ออ้างแม่ด้วยล่ะ ไม่จำเป็นไอ้รามาศูนย์สิบสองผมมีให้คุณมากกว่านั้นอีกผมบอกให้ก็ได้ผมชักสงสัยอะไรบางอย่างในตัวคุณซะแล้ว สงสัยอะไรจากราเก้าสงสัยว่าทำไมคุณถึงอยากจับเขมรกู้ชาติพวกนั้นน่ะสิใช่ผมอยากจับมันเพราะมันทำลายของกลางไม่น่าใช่เท่านั้นละมั้งผมว่าคุณเสียดายมันมากกว่าคุณคือคนหนึ่งที่สูญเสียผลประโยชน์จากสินค้าเถื่อนพวกนี้ด้วยใช่ไหมผมไม่เกี่ยวนะจากราเก้าผมเป็นสารวัตรทหารไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยก็ดีแต่ผมพอจะรู้อะไรอะไรเป็นเขาขึ้นมาบ้างแล้วล่ะเอางี้ถ้าคุณอยากจับเขมรพวกนี้แล้วก็คุณสอบถามรายละเอียดเอาจากคุณพ่อรามาศูนย์ศูนย์หนึ่งเองดีกว่าผมหยุดพูดละ standby ผบ.ร้อยสิงห์ทะเลทรายพยายามระงับอารมณ์โทสะค่อยๆวางปากพูดวิทยุแล้วกวาดสายตามองทีมงานรอบกายอย่างครุ่นคิด พี่พงพันธ์บอกว่าพอจะรู้อะไรๆเป็นเขาหมายความว่าไงคะ พี่วายรามาศูนย์สิบสองนี่แหละที่เป็นสายลับให้กับไอ้สหายเดืองนำว่าพี่เขาเป็นทหารสารวัตรนะคะเขาจะทำอย่างนั้นได้ยังไงนี่แหละตัวดีมดด่านตรวจทุกด่านเป็นของสารวัตรอำนาจเกี่ยวกับสินค้ายุทธปัจจัยทุกชนิดอยู่ในกำมือมันทั้งหมดให้ผ่านก็ได้ไม่ผ่านก็ได้แล้วพี่จะพิสูจน์ยังไงคะว่าสารวัตรทหารคนนี้เป็นสายลับให้ศัตรูจริงไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะรายงานปรึกษาเรื่องนี้กับหน่วยเหนือเองเรามีวิธีตรวจพฤติกรรมคนตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่เหรอมดนายว่าเคยร่ำเรียนวิชาข่าวลับมาแล้วไงใช่ใช่ครับพี่ปล่อยข่าวลวงใช้สายลับซ้อนใช่พี่มดเข้าใจแล้วแล้วพี่จะเริ่มเมื่อไหร่คะเร็วๆนี้แหละมดถ้างั้นพี่ต้องเพิ่มงานใหญ่ขึ้นอีกงานซะแล้วใช่ครับพี่มดเล่นด้วยเอาจริงจ้ะไม่ใช่เรื่องเล่นเฮ้ยน่าจะเล่นหรือจริงถ้าเป็นเรื่องงานเราก็ก็เหมือนกันนั่นแหละเรื่องอื่นด้วยไหมจ๊ะ No way มดปฏิเสธแสนเปอร์เซ็นต์